อ่า สวัสดีค่ะ เจนเทน Channel ค่ะ วันนี้ อัปเดตอยู่ที่ร้านเสริมสวยเช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะ มาด้วยผมม้า ผมม้าราคาแพงนะคะ วันนี้ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ ตอนเช้าๆเราไป ไปแอบทำ ไปแอบเฮ็ดอัน อ่า อิหยังกันล่ะ ทองม้วน <laughs> ไปเฮ็ดทองม้วนทองพับ ไปแอบเฮ็ดทองม้วนทองพับเพิ่นนะคะ มื้อนี้แต่ว่าช่วงนี้นะคะวังกลับมานี่ก็ ที่ผ่านมาเนี่ยมีอีกเจ้าหนึ่งนะคะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้มีแขกมาหลายที่หลายแห่งนะคะ ซึ่งมีสาวคนหนึ่งมากับมาเสริมสวยพร้อมนะคะแล้วก็เอาแนวมา โชว์พร้อม มาจำหน่ายพร้อม เอาของมาขายพร้อมถือหิวกระตามาขายพร้อมนะคะนี่ฮะกระตากระตานี่บ่แม่นกระตาเอามาขายดอกค่ะ แต่ว่าขายของในกระตาเพิ่นว่า มีหยังแหน่เฮาสิมาเบิ่งมาแอบส่องเบิ่งกระตาเพิ่นนะคะ ว่ามีหยังแหน่เนาะ จกลงไปอันแรก ในถุงนี่คือเอิ้นหยังนี่
แปดศูนย์แปด
อุ้ยแล้วทันล่ะเพิ่นว่า
นะครับ
ทันสามรสเพิ่นเอาบักพร้าวมาขายสวน
แม่บอกเอานี่มาให้
โอ้ทันเหรอคะ
เอาแม่เอ้า หายแล้วอันบักบัว
ครับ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 
อ๋อบวบ เอามาก่อน
ครับครับครับ
อันนี้ทันสามรสจริง ๆ แล้วเนี่ยเจ้านี้เขามาแล้วนะคะมีทันนะคะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเพิ่นเอามาฝากขายเดี๋ยวมัดเดี๋ยวมัดมาเขือพร้อม
อันนี้คือทัน อันนี้ทัน
โอ้เขาได้เงินดีขึ้นอย่างนี้ตัว
เอามาพี่เลยเอามาพี่
นี่จะได้มัด จ้ามาอีกแล้วจ้า
มีสินค้าจำหน่ายนะคะ อันนี้คือ
บวก
มะขามป้อมโอ้มะขามป้อม มะขามป้อม ในกระตาเพิ่นนะคะ มีมะขามป้อมพร้อมนะคะ เอาสิมาเบิ่งนะคะ มีอีหยังอีกแน่ อันนี้ถั่ว อันนี้เขาเรียกถั่วอะไรนี่ยาย
ถั่วอบกรอบหรือถั่วแก้ว
ถั่วอบกรอบถั่วแก้วทำเองเหรอคะ หรือว่ายังไง
ทำเองค่ะ
บุ้ยทำเองแม่ค้าไปเสริมสวยอยู่ <laughs> คนทำไปเสริมสวยอยู่ แต่ว่านี้ ถั่วอบแก้วคนอื่นนะคะถั่วอบแก้วถุงเท่าไหร่เนี่ย
ถุงละยี่สิบ
ยี่สิบบาท ทำเอง ในกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้านบ้านเอียงก็เหรอ กลุ่มแม่บ้านแสงเจริญทำนะคะทำถั่วอบแก้ว แล้วก็อันนี้ล่ะ นี่คืออะไร เคอรี่พับ
เขาเอิ้นปั้นสิบก็ได้
ปั้นขิบเคอรี่พับ ปั้นคลิปนะคะ ปั้นคลิป นะกลุ่มแม่บ้านแสงเจริญเป็นคนทำ อันนี้เขาทำไส้หวาน อันนี้ก็ละ ราคาเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบบาทเหมือนเดิมสั่นเพิ่นว่านะถุงละยี่สิบบาทมีขายนะคะที่ถ้ำเจริญโอวัดบ้านแสงเจริญนะคะ อำเภอศรีวิไลนะคะอยู่อำเภอศรีวิไลทำนะคะ นี่ตะกร้าเพิ่นตะกร้าเพิ่นกันเพิ่นหิวมาเอาเปาะเอาเปาะมานี่หวย เปิดเบิ่งแล้วมีหลายเป็นหลายร้อยเด้ค่ะพี่น้องคะเฮ็ดแต่ละมือเฮ็ดมือละกะตามือละกิโลมือละอะไรสิหิวขายไปตามที่ต่างๆหรือว่าถามผู้ใดสนใจก็สั่งขายได้แล้วเมื่อสักครู่นี้มาใหม่เอี่ยมอ่องเลยค่ะ
บ้านขึ้นบ้านใหม่เขาโทรสั่งก็ทำให้เขา
ไม่เอี่ยมอ่องเลยค่ะพี่น้องคะนี่ <laughs> ไม่เอี่ยมอ่องมาเลยค่ะ เพื่อนบอกว่าอยู่หน้าบ้านเสริมสวยปทุมรัฐนี่มีของขาย มีของหัวของสวนขาย ของชีวภาพขายนะคะ เพื่อนเก่ามาอีกแล้วนะคะ
แม่มึงบาทนี่
อันนี้อย่างพี่น้องนี่ อันนี้เอิ้นอย่างพี่น้องคะ
โอ้
อันนี้เอิ้นว่าบวบ
ยสิบเอ็ดมกราคมหกสาม
บวบบวบบวบ มักบวบน้อยน้อยคักน้อยแน่พี่น้องครับบวบอ่อนอ่อนคักอ่อนแน่ คุณค่ะเอาอัน อันนั้นให้ฉันได้บ่นี่ เอายางให้ฉันได้บ่นี่ ฉันสิมัด
เอาเฒ่าแก่ฝน
ขันตึงก็นี่คือสิดีเนาะ จ้าเป็นเฝ้าเก็บมาไม่ใหญ่ก็ได้ เบิ่งแน่พี่น้องค่ะ สุดยอดเลยนี่อยู่ทางนี้ไง นี่ ข้างนอกนี่
หาเฒ่าแก่ฝนก่อนไปส่งเลขไปบัดไปลืมเบิ่งหัว
บวบ
ไอ้หนึ่งมันโทรมาซื้อมาก่อน สิบเจ็ดมกราบัดหกสามห้ามเลย
เราจะทำนะคะ กำนี้ <laughs> กำง่างเนี่ยค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้กำหนดว่าได้กำหนดว่าจักหน่วยจักหน่วยนะคะ กำง่างโลดบุ้ย แต่งตัวว่าเป็นนักธุรกิจ ขายบักบวบ กำละสิบบาท กำง่างแล้วก็ยังมีอีกเลยจกลงมาอีกก็ยังมีอีก <laughs> มะเขือ มะเขือพร้อม บางแหน่ของหัวของสวนมาสั่นมะเขือ ในถุงนี้มีบักเขือ มีบักบวบ มีวัตถุแนวเขาจะว่าอยู่หน้าห้านเสริมสวยปทุมรัฐมีเบิดทุกแนว บางแหน่อันนี้ก็มีแม่ทอนี่ก็มีแหละพี่น้อง ทอนี่ก็มีอ่ะพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลย สุดยอดของขาย ของสื่อของขาย เอ้า ไม่เฮ็ดจังใดนี่คือหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่แต่เนาะป่ะเนาะ อ่า โอ้นะคะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่มะเขืออ่อนนะคะมะเขือ
เข้าห้องมา
ขอบพระคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เจนเทน Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ